สวัสดีค่ะ มาตามติดข่าวน้องชมพู่กันต่อนะคะ คลิปนี้ขอย้อนกลับไปเกี่ยวกับประเด็นที่พ่อแม่น้องชมพู่ได้เปิดใจสงสัยลุงพล บอกไทม์ไลน์ไม่ชัดเจน และพูดไม่ตรงกันกับสดิ้ง ก่อนน้องหายตัวไปนั้น ได้มีการคุยกัน ต้องแยกน้องชมพู่ออกจากลุงพล เพราะน้องติดลุงมากเกินไป จากรายการถามตรงๆกับจอมขวัญ โดยพิธีกร คุณจอมขวัญ ได้มีการพูดคุยกับพ่อแม่ของน้องชมพู่ เด็กน้อยวัยสามขวบ ที่ได้หายตัวออกไปจากบ้านพัก อย่างปริศนา ก่อนจะมาพบศพน้องที่เสียชีวิตบนเขาภูเหล็กไฟ ที่บ้านกกอก หมู่ที่สอง ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ซึ่งห่างจากบ้านพักประมาณ ห้า กิโลเมตรนั้น ในณขณะนั้นกระแสสังคมก็ได้ตั้งคำถามมากมาย พ่อและแม่น้องชมพู่ก็ได้เปิดใจเคลียร์ทุกประเด็น หลังเกิดดราม่าขึ้นบนโลกโซเชียลในณขณะนั้น ขอสรุปประเด็นที่พ่อและแม่สงสัยในตัวลุงพลมาให้ฟังดังนี้นะคะ แม่บอกว่าทุกคนคือผู้ต้องสงสัยยกเว้นชมพู่ โดยตำรวจจะเป็นผู้พิสูจน์ว่าใครคือคนร้าย แม่เริ่มสงสัยในตัวลุงพล ตั้งแต่งานศพน้อง ว่าทำไมลุงพลและป้าแตน หลังๆไม่มางานศพเลย แต่แม่ก็ไม่ได้บอกพ่อ เพราะกลัวว่าจะไปจับผิดลุงพล แล้วทำให้ทะเลาะกัน ลุงพลออกสื่อพูดไม่เคยตรงกัน เพราะสดิ้งบอกกับแม่ว่า ยังไม่ได้บอกใครเลยว่าน้องหาย จนเดินไปถึงบ้านป้าแตน ซึ่งตอนนั้นมีแค่ป้ากับลูกของป้า แต่ลุงพลออกมาบอกว่าเจอสดิ้งแล้ว สดิ้งบอกว่าน้องชมพู่หายไป ซึ่งก็ทำให้ข้องใจว่ารู้ก่อนหรือหลังไปรับพระกันแน่ เพราะพูดไม่ตรงกับสดิ้งที่บอกว่าไม่เจอลุงพลที่บ้าน ซึ่งแม่เชื่อว่าสดิ้งจำไม่ผิดและพูดตรงกันทุกครั้ง อีกทั้งสดิ้งยืนยันว่าไม่ได้โกหก สรุปแล้วลุงพลรู้ว่าชมพู่หายไปก่อนหรือหลังไปรับพระ และช่วงเวลาที่ลุงหายไป รับพระนานไปหรือไม่ ลุงพลกับป้าแตนบอกว่า ออกจากไร่ เก้านาฬิกายี่สิบสองนาที มาถึงบ้าน เก้านาฬิกาสามสิบนาที ก่อนจะรีบไปอาบน้ำและไปรับพระ พระบอกลุงพลไปรับตอน สิบโมงสิบนาที ซึ่งระยะทางสั้นมาก ใช้เวลาไม่นาน เวลาน่าจะเหลือ และเรื่องที่ลุงพลบอกว่าที่ช้าเพราะแวะคุยกับชาวบ้าน ซึ่งชาวบ้านที่เจอลุงพล สองในสามคน พูดตรงกันว่า เจอลุงพลหลังจากที่รับพระแล้ว ไม่ใช่ว่าก่อนไปรับพระ น้องๆคนอื่นก็มีสงสัยเช่นเดียวกัน โดยตอนแรกทุกคนก็ดูจากข่าว กระทั่งมานั่งคุยเปิดใจกัน ว่าสงสัยลุงพลเหมือนกันใช่ไหม ช่วงสองสามวันก่อนที่จะพูดเรื่องนี้ ซึ่งแม่เองสงสัยมาก่อนแล้ว ตนเลยบอกให้มานั่งคุยกัน แต่ไม่ได้บอกป้าแตน เพราะคุยเรื่องนี้ไม่ได้ เมื่อถามว่าสังคมตั้งข้อสงสัยว่า แม่ไม่เสียใจที่น้องจากไปหรือไม่ แม่ก็อธิบายว่า เราต้องทำใจและต้องรีบหาน้อง ตอนเย็นก่อนจะเจอศพน้อง เรากำลังจะไปทำพิธีหาน้อง และอีกอย่างมีตำรวจมาหาเราตลอด เราก็ไม่มีเวลามานั่งร้องไห้ผ่านสื่อ เมื่อถามว่าเจอรองเท้าแล้วทำไมไม่ขึ้นภู แม่บอกว่าตอนนั้นมีร่างทรงมาบอกเราว่าให้ทำพิธี บอกว่าถ้าทำแล้วจะได้ลูกคืนตอนหนึ่งทุ่ม ซึ่งระหว่างนั้นก็มีคนนำรูปรองเท้ามาให้เราดู ด้วยความที่เราอยากจะได้ลูกคืน เราก็รีบไปทำพิธี พอลงมาก็เห็นว่าคนกรูกันไป และมารู้ว่าเจอน้องแล้ว ตอนนั้นตนได้ยินเสียงจากวิทยุของเจ้าหน้าที่อุทยานว่าเจอน้องแล้ว ยายก็บอกว่าไม่ต้องไป เพราะกลัวจะไม่ไหว เดี๋ยวคนจะหามลงมาอีก เนื่องจากเราไม่ได้กินข้าวกินน้ำกันเลย ซึ่งยังต้องมีพยาบาลมาอยู่ที่บ้าน เราจึงนั่งรอที่บ้าน ระหว่างนั้นพ่อก็โทรหาเพื่อนที่ขึ้นไปบนภู เพื่อนก็บอกให้ทำใจว่าน้องไม่อยู่แล้วนะ ตอนนั้นเราเชื่อคำทำนาย ดูเหมือนจะจริง ก็ไม่ได้คิดเรื่องขึ้นเขา และไม่คิดด้วยว่าลูกจะตาย คิดว่าลูกเราจะกลับมาตัวเป็นๆ ตอนนั้นเราจะไปนะ แต่ตากับยายห้ามไม่ให้ไป เมื่อถามว่าลองคิดแทนคนที่สงสัย พ่อกับแม่ต้องไม่รอ และอยากจะไปหาลูกด้วยตัวเองหรือไม่ พ่อกับแม่บอกว่า ตากับยายห้ามไว้ ซึ่งเราก็จะไปอยู่ ความคิดเราคือลูกยังอยู่ เมื่อถามว่าแล้วจะรอให้เขาพาลูกกลับมา แม่ไม่อยากขึ้นเขาไปหาลูกหรอ แม่บอกว่าเขามันสูงมากนะ ซึ่งพ่อก็อธิบายเสริมว่าเราไม่ได้พักผ่อนมา สามสี่ วันแล้ว ช่วงแรกเราเชื่อหมอธรรมที่มาทำพิธีว่าให้ไปจุดธูปตรงนั้น ตรงนี้ ส่วนในเรื่องการที่ทำศพเร็ว เผาเครื่องใช้ของชมพู่ แม่ก็อธิบายว่ามันเป็นประเพณีของหมู่บ้านแถวนั้น ต้องเผาข้าวของเครื่องใช้ต่างๆไปด้วย ซึ่งเราก็ไม่ได้เก็บเอง และไม่ได้เก็บหมด ญาติญาติเป็นคนเก็บให้ เนื่องจากต้องเตรียมบ้านเพื่อทำพิธี ซึ่งยายก็บอกให้เหลือไว้ดูต่างหน้าด้วย แม่เริ่มสงสัยลุงพลจากไทม์ไลน์ แต่ก็มองไม่ออกว่าเหตุจูงใจคืออะไร และในขณะเดียวกันนั้น พ่อก็มีตอบคำถามสังคม เรื่องที่หลายคนสงสัยว่า วันที่น้องหายตัวไปนั้น พ่ออยู่ที่ไหน โดยพ่อบอกว่า วันนั้นพ่อไปไถนา พ่อออกจากบ้านเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ไปถึงนา มีคนเลี้ยงควาย เห็นพ่ออยู่ตลอดเวลา และอีกสามคนก็มาบอกว่า จะเป็นพยานให้ว่า เห็นพ่อชมพู่ไถนาอยู่ตรงนั้น ซึ่งพยานไปแสดงตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วเรียบร้อย ไทม์ไลน์ลุงพล ทำไมไม่ตอบให้ชัดเจน เพราะของผมตอบชัดเจนแล้ว และมีพยานด้วย ซึ่งก็อยากให้ลุงพลตอบให้ชัดเจนด้วย นอกจากนี้พ่อกับแม่ก็อยากจะเคลียร์กับลุงพล เพราะลุงเขาเป็นญาติเรา ถ้าไม่ใช่เราจะได้ตัดออกไป ก็อยากให้ลุงตอบเรื่องไทม์ไลน์ ซึ่งแม่ก็ยังนึกไม่ออกว่า ลุงจะทำไปเพื่ออะไร แม่คิดว่าลุงพลรักลูกเรามากเกินไป ก่อนที่น้องจะหายตัวไปนั้น ยังพูดกับพ่อเลยว่า จะต้องให้น้องถอยออกมาบ้างแล้ว เพราะน้องติดลุงมาก แม่ก็ไม่รู้ว่าเขารักลูกเราแบบไหน เขารักลูกเรามาก จนสัญชาตญาณความเป็นแม่ต้องดึงลูกกลับคืนมา ซึ่งเป็นความสงสัยตั้งแต่ก่อนน้องได้หายไปประมาณเดือนกว่าๆ ถึงขั้นเขาประกาศผ่านรายการว่า ถ้าเราไม่เลี้ยงจะขอลูกเราไปเลี้ยง หลังๆ ลุงพลมาชวนไปไหน ไปตลาด ก็จะไม่ให้น้องไปทุกครั้ง ให้ไปเป็นบางครั้งเท่านั้น เราไม่ได้ปรักปรำลุง แค่สงสัย อยากให้ลุงเคลียร์ เพราะเรายังต้องอยู่ด้วยกัน แม่ชมพู่กล่าว เพื่อนๆพี่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไง เม้มมาพูดคุยกันใต้คลิปได้นะคะ ขอขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะหากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ